Cause we don't give a
สวัสดีค่ะ จี เอ็น ดี หนึ่งห้า นะคะ ลลิตา กลั่นบิดาตาวค่ะ ตาวเป็นคนบุคลิกยังไงเหรอคะ ก็เป็นคนตลกตลกค่ะ เฮฮาค่ะ โกโก้นิดๆ แล้วก็บางคนก็จะบอกว่าบุคลิกเราจะแบบดูเด็กๆอะค่ะ
We in this bitch, girl.
ผู้หญิงทุกคนน่าจะมีความเซ็กซี่เป็นของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ส่วนตัวตาวนะคะ ที่ตาวคิดว่าเซ็กซี่ก็น่าจะเป็นดวงตาค่ะ กับรอยยิ้มค่ะ มีคนเคยบอกว่าเซ็กซี่ไหมเหรอคะ มีนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนุ่มๆค่ะ เขาก็จะมองว่า เอ้ย หุ่นเราเนี่ยดูเซ็กซี่นะ มีอก มีเอว มีสะโพกนะ และอีกอย่างแบบเพื่อนผู้หญิงเรานี่ก็จะชอบแซวว่าแบบ เอ้ย เธอเป็นคนสะโพกใหญ่มากเลยอะ <laughs> เราก็คิดว่าน่าจะเป็นรูปร่างเนี่ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นเรียวขาด้วย เพราะว่าเป็นคนขายาวค่ะ ถ้าคิดว่าหนุ่มๆชอบเราตรงไหนเหรอคะ ก็น่าจะเป็นที่รอยยิ้มอะค่ะ แล้วก็เป็นกันเองค่ะ คุยกับใครก็ได้อะไรเงี้ย เพราะเราเป็นคนแบบว่าชอบศึกษาชอบเรียนรู้กับคนหลายๆคนหลายบุคลิกอะค่ะ ส่วนใหญ่หนุ่มๆก็จะชอบบอกว่าเรายิ้มสวยเราตาหวานอะไรน่าจะประมาณเนี้ยค่ะ เรื่องเจ้าชู้เหรอคะ ก็มันก็ต้องมีบ้างค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะใช้ความเจ้าชู้กับใคร ถ้าเราเจอคนที่เราใช่แล้วเราก็คงไม่เจ้าชู้ แต่ว่าถ้าบางทีเรารู้สึกว่าคนที่เราคุยอยู่อาจจะไม่ใช่ มันก็อาจจะมีแอบมองคนอื่นบ้างอะไรบ้าง สาวๆทุกคนก็น่าจะเจ้าชู้อะค่ะ ก็อาจจะมีมองหนุ่มๆบ้างอะไรบ้าง เข้ารอบ ยี่สิบ คนเหรอคะ ก็รู้สึกดีใจมาก ปลาบปลื้มมากค่ะ เพราะว่ามีแต่คนสวยๆ หุ่นดี หน้าตาดีทั้งนั้นเลย เราก็คิดว่าแบบ เอ้ย เราจะได้เข้าหรอ อะไรอย่างนี้ แล้วพอได้เข้ามาก็รู้สึกภูมิใจมาก เพราะว่าแบบเราต้องแข่งกับผู้หญิงเนี่ยเป็นร้อยเลยค่ะ คิดยังไงกับนิตยสาร FHM เหรอคะ ก็คิดว่าเป็นนิตยสารที่ดังมาก เรื่องความเซ็กซี่น่าจะแบบเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลย ก็เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่ง อยากจะเป็นนางแบบของที่นี่บ้างค่ะ ก็อยากจะลองถ่ายเซ็กซี่ เพราะว่านี่เป็นการถ่ายเซ็กซี่ครั้งแรกของตาวเลยค่ะ
We in this bitch, girl. We in this bitch.
ค่ะ ถ้าใครชอบผู้หญิงตาหวานยิ้มหวานนะคะ อย่าลืมโหวตให้ตาวด้วยนะคะ กดมาที่ดอกจัน สี่แปดหนึ่ง ดอกจัน แปด ดอกจัน หนึ่งห้า สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ อย่าลืมโหวตให้ตาวเยอะๆนะคะ